อุ้ยมันเด้งมาเห็นไหมเห็นมันเด้งไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราแม่อ้อยและคิวพาเพลินนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะทำเมนู
กุ้งเผา
กุ้งเผา นี่กุ้งเผากำลังแบบ
สดสด
สดสดเด้งดุกดักดุกดักเลยค่ะ
เด้งได้ด้วย
ออกมาจากน้ำเลยนะคะนี่ทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแม่อ้อยจะเผากุ้งให้ลูกชายกิน วันนี้ก็เป็นเมนูของ ลูกชายอีกแล้วนะคะ อยากจะกินกุ้งเผาค่ะ คุณแม่จัดให้นี่
ระวังมันกระเด็นนะครับ
เอาตัวเล็กๆก่อน ทดลองตัวเล็กก่อนเนาะอันนี้ก็ตัดหนวดตัดอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะมา บั้ง ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ออกเองสิหมดแล้วเนี่ยสามร้อยไม่มีแล้วค่ะ หมดค่ะ อุ้ยมันเด้งมาเห็นไหมเห็นมันเด้งไหม ช็อตที่มันเด้ง เห็นช็อตมันเด้งไหมคะ มาค่ะ
ระวังมันเด้งครับ
ดูใกล้ๆเลยนะคะ มืดหรือเปล่าตรงนั้นอะ
ไปเหลามาเหรอ
อืม ไปรับมา ทำแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้อะ มันยังดิ้นอยู่เลยค่ะทุกคน
น้ำอะไรพุ่งออกมา
มัน มันกุ้งไงลูก อ่ะ เอาก็ มันกุ้ง
มัน
มันกุ้ง
กุ้ง เราย่างไฟนะครับ
เห็นกันไหมคะนี่ โอ้ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งตัว อืม
เอาแขน
เดี๋ยวเราเอา มันจะมี ตรงเนี้ยเอาออก
คืออะไรอะสมอง
ขี้เนี่ย
โอ้
เห็นไหม
เห็น แต่ไม่เห็นหน้าแม่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างอีกทีนึงนะ
ใช่เราต้องไปล้างอีกทีแต่ห้ามล้างมันกุ้ง
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวคิวต้องส่งวิธีการก่อฟืนให้เพื่อนด้วย
เออมาแล้ว มาดูไว้เผื่อจะได้ทำค่ายลูกเสือ
คิวต้องส่งอะไรไม่รู้ ไม่ใช่สิ แต่คิวอยากส่ง ต้องส่งวิธีการดังถ่าน
ก่อไฟ
ก่อไฟเออนั่นแหละ
ไม่ใช่ดังถ่าน ขั้นแรกนะเอาถ่านวาง เป็นอันนี้ไว้ก่อน
แต่มันเป็นไม้แหละ
นี่ค่ะ ไปแช็คหรือแปรง ว้าวว้าวว้าว แล้วค่อยใส่ถ่านเข้าไปลูก อย่าไปทับมัน ถ้าทับมัน มันจะดับ จะติดหรือว่าดับครับ
ไม่รู้
นี่ฝึกไว้เดี๋ยวไปเข้าค่ายอ่ะ ลูกชายกำลังฝึกก่อฟืน จะเอาไปเข้าค่ายค่ะ ไปเข้าค่าย แต่อีแม่ทำดับแล้วเนี่ย
อืม
ดับแล้ว
ไฟแช็กดัดแปลง
ใช่ ใช้ดัดแปลง
ติดแล้ว จุ่ม
ห้ามดับ
ดาบ
ห้ามดับนะ
เปลืองไม้ลูกชิ้นมากๆ
ไม่ติดค่ะ เอาใหม่
เอาไฟแช็กธรรมดา
ก็มีอันเดียวเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงไฟแช็กขีดเนี่ย
อ๋อ แล้วไม่ขีดไฟเหรอ
ใช่ไม่ขีดไฟอ่ะ
มันติดช้าเนี่ย ไฟแช็กมันกดแล้วก็ไฟมันลุกตลอดไง แต่คุณครูลูกให้ใช้อะไรอะ
ไม่ใช้ก็ไม้ไฟแช็กติดแล้ว อันนี้ติดจริงๆละ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแบบติดจริงๆละ
มาเยอะๆนะคะ แต่ถ้าลูกคุณครูเตรียมนั่งด้วยสิ เขาไม่เห็นลูกอ่ะ
นี่ติดฐานแล้ว
ติดละ
นี่ติดฐานแล้ว
ทุกคนติดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากุ้งที่เราแล่เมื่อกี้มาย่างนะคะ มาย่าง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 
ครับเนี่ยติดแล้วครับ เดี๋ยวเราเอากุ้งมาย่างกันนะครับ คือตอนนี้ยัง <laughs> ยังอิ่มอยู่เลย
เอาขี้เถ้าใส่ก่อนนะ พงมาช่วยแม่หน่อย
ครับ ครับมาแล้ว เอาไฟดับเหรอ
ไม่ดับเอาขี้เถ้าใส่
เอาขี้เถ้าใส่เพื่อ
อาถือจานให้แม่นั่งลง
เพื่อให้ไฟติดใช่ไหม
อยากกินก็ต้องช่วยกัน
มันมันเริ่มเขียวแล้ว ไม่สิมันเริ่มอะไรนะ
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วนะดูหางมันดิ
เดี๋ยวจะเอาฝาปิด ฝาปิดไว้
มันเริ่มเป็นสีส้มแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า
ป๊า
กุ้งเผาของแม่อ้อยนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยว นี่นะคะเราเราย่างในเตาถ่านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฝาปิดนะคะ ทิ้งไว้สักสองถึงสามนาทีค่ะ นี่เปิดฝาด้วยค่ะ ว้าวทุกคน ปุ๊บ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 เดือด น่าทานไหมคะ แต่ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวรออีกหน่อยนึง ผ่านไปแล้วนะคะ สองนาที ว้าว อุ้ย ร้อนอ่ะ อู้ ฝามันร้อน ใกล้ละค่ะ ใกล้ละ
เร็วเร็
เปิดแล้วนะ
ว
เนี่ย ลูกชายไม่อยากโดนควัน
โอ้ น่ากินเดี๋ยวได้ไหมเนี่ย
อืม ยัง มันยังไม่สุกลูก
เดี๋ยว ตอนเดินทางไปเอาสักตัวนึงได้ไหม
อือ
เดี๋ยวไปเรียนพิเศษเอาสักตัวนึงได้ไหม
เออ ได้ ยังไม่สุก ดูอันนี้สุกแล้วอะ
ทีนี้ก็รอนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวต้องไปเรียนพิเศษถึงมากินได้ ตอนไปเรียนพิเศษก็ขอหนึ่งตัว
โอเค ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้ น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มเราก็ตำเองนะคะ โอ้โห พอไปวัดไปวาได้ไหมเนี่ย กุ้งด้วยดิ
อืม
มือนี่ โอ้ นี่มันกุ้งนะคะ อืม
ผมขอกินบ้าง
อืม เดี๋ยวสิครับ เดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อนนะ ว้าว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 
อยากกินบ้างอ่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแม่ก่อน นี่ เนื้อเน้นๆนะคะ นี่จิ้มกับน้ำจิ้ม อื้อหื
อืม
อ นี่นะคะ อยู่แล้วแหละ แล้วก็แพนลง แพนขึ้น
อืม
อร่อย ตาลูกชายกินบ้างนะคะ ไหนดูสิ ดูสิ อือหือ สีหิว ไม่หิวใช่ไหม
หิว
อ๋อ อือหือ คนละตัวพอ อืม กินได้ลูกใช้มือเลย กินกุ้งต้องใช้มือลูก อย่าใช้ช้อน
นี่กินไง
มันไม่ได้รสชาติหักแล้วก็เอาอันนั้นออกมาเนื้อมันอยู่ใน อยู่ข้างในอ่ะ
หนึ่ง
ได้ อันนี้ก็อร่อยหัก แต่เมื่อกี้เราถ้าเอาอันอันใหญ่ตัวใหญ่มานะ ออกสิลูก
นี่กินหมดแล้วกันนี่
ยัง
ยัง เดี๋ยวนึกว่าไหนอะ
กินไปเลย
นี่วะเนี่ย
ก็ใส่ในกะละมังก็ได้ลูก
แป๊บนึง
มันมีเนื้อนะตรงเนี้ย อุ๊ย ทุบหน่อยไหม
ทุบหน่อยก็ได้
แต่เนื้อมันเล็ก มันเล็กนิดเดียว กินอย่างเดียวค่ะ ไม่พูดไม่จา เห็นกันไหม
มีอันนี้
นี่แม่แกะให้มา
เออแม่แกะให้ดีกว่าตัวใหญ่ใหญ่แม่ขอทุบหน่อยนะ
อันนั้นมันกินยากลูกจะกินทำไมกินเนื้อเนื้อเนี่ยเนี่ย
ไม่ลองแค่อยากลองกินไม่เคยกินมาก่อน
เอา
ใช้สากทุบแล้วกันนะ
ทุบแรงเดี๋ยวเนื้อเละหมดลูก
ไม่เละ
นี่นี่นะเนื้ออยู่ตรงนี้ลูก
อ้าวเปรี้ยว แซ่บ
เนื้ออยู่ตรงนี้ แล้วข้าวเย็นจะกินอะไรเนี่ย ไอ้กินเล่นเหรออะ อืม
แล้ว
อืม อืม ตก
อืม
ต้องย่างแบบ ย่างประมาณ สามถึงสี่นาทีค่ะ กำลังดี ถ้าเรา ย่างนานอ่ะตรงมันกุ้งมันจะแห้ง
อย่างมันแห้งเนี่ย
มันแห้งแล้วเราจะกินไม่ได้ แบบเป็นน้ำน้ำอ่ะมันกินไม่ได้ ถ้าเอาตัวใหญ่มานะ กินได้คนเดียวอ่ะ อร่อยไหม
อันนี้อันใหญ่เนี่ย
อืม เดี๋ยวแม่ทำให้กินอืม
เดี๋ยวมันก็ชุบ
อืมอร่อย
ขอน้ำ
กินพอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
เอาไหม ไม่เอาเพื่อกิน มันต้องกินด้วยมือ อืม น้ำจิ้มนะ หมดค่ะ เหลือแต่เปลือก อร่อยไม่อร่อยดูนะคะ
ขอกุ้ง
เป็นไงครับวันนี้กุ้ง
อร่อยครับไม่เหลือซากเลยครับ
วันนี้แม่อ้อยไลฟ์คลิปขอจบคลิปกันเท่านี้นะคะ
ครับ
ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ